เชื่อมงานหนาๆ Gap กว้างๆ ดราม่าที่ทำให้นักเชื่อมทุกคนปวดหัววันนี้วงธนาวุฒินำเสนอปืนเชื่อมบ้าพลัง ปล่อยลวดทีละ 2 เส้น พร้อมชุดควบคุม speed แบบอิสระกำหนดความเร็วได้ตามต้องการ ภายในมีชุดควบคุมความเร็ว 2 ชุด ปล่อยลวดมาพร้อมกันทั้งคู่ทางนี้แสดงให้ดูถึงลวด 1.2 มิลลิเมตรออกมานอกเครื่องแล้วเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองถูกป้อนเข้าปืนเชื่อมที่เราปรับพลังงานของปืนให้สอดคล้องกับลวดคู่ ซูมให้ดูเห็นกันชัดๆแบบนี้ พละกำลังการเชื่อมมีให้เลือกตั้งแต่ 1.5 2 และ 3 และ 4 กิโลวัตต์ที่เชื่อมได้หนาถึง 7 มิลลิเมตรไวกว่าเดินลวดเส้นเดี่ยวซ้ำกัน 2 รอบ เชื่อมอลูมิเนียมหนา 6 มิลด้วยลวดคู่แบบ Low Splatter ขยายให้ดูกันชัดๆสะเก็ดน้อยมาก ไม่ต้องเก็บงานเลยทีเดียว ทีนี้มาดูเหล็กบ้างครับ ถ้าเป็นเหล็กแบบ 6 มิลลิเมตรใครเจอ splatter มารับไปเลยตัวยาดอง 1 เป๊ก การเชื่อมด้วยไฟเบอร์เลเซอร์ความถี่สูงจะสร้างความร้อนแบบเฉพาะจุด หัวใจสำคัญของการลดการโก่งดุ้งงอของชิ้นงาน ตัดปัญหางานเชื่อม gap ยาว gap ใหญ่ด้วยเครื่องเชื่อมแบบปล่อยลวดคู่กับปืนบ้าพลัง และนี่คือ Sheet Metal Solution Center เราเลือกแต่เทคโนโลยีที่จะทำให้คุณชนะ